นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิราทาสีวิราทาสา วิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติฉามินาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ พระวันตุเมมิเตพาหุหธิพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทยโววิระโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหารือรือ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสา วิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ พระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทยโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหารือรือ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสา วิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธ,ธัสสะนะโมตัตตสสะพระคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะสัมปติฉามินาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ พระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทยโววิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติฉามิเพงเพ่งพาพา,พาหาหารือรือ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหตตมมะ,โะ,ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทาสา วิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัตตสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโมพรหมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภ พระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทยโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิรทาสีวิรทา,า,า,าสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหารรือ,รอ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชามินาสังสิโม พรมมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือรือ